YSS G-Modix ตรงรุ่น X-Max สามร้อย มีให้เลือกทั้ง สอง ขนาดไม่ว่าจะชอบแบบ Standard สามร้อยห้าสิบ มิล หรือชอบแบบโหลดเหลือ สามร้อยยี่สิบห้า มิล สายซิ่ง สาย Standard ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับความนุ่มนวลเรามี OPTION ให้เพื่อนๆได้ปรับกันแบบจุใจเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Rebound และก็ Compression ที่เป็นระบบใหม่นะแบบ Two way Compression ปรับตัวเดียวได้ถึง สอง ระบบทั้ง High Compression และ Low Compression ในปุ่มเดียวกันที่เรารวบมาแล้วเหลือ สิบสอง คลิก ให้ปรับง่ายๆ แล้วก็เห็นผลทุกคลิกแบบชัวร์ๆเลยครับ ส่วนการติดตั้งนี่ก็ง่ายมากๆนะครับ เพื่อนๆเตรียมแค่ประแจเบอร์ สิบสอง กับเบอร์ สิบสี่ เอาไว้ เพื่อขันน็อตตัวบนและตัวล่างของโช้คออก ถ้าเกิดต้องการความเป๊ะ เพื่อนๆมีประแจ torque อยู่กำหนดค่า torque ไปเลยที่ ยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ขันลงไปที่ตัวโช้คครับ mark ปากกาให้เรียบร้อยครับ เพื่อเป็นจุดสังเกตป้องกันว่าดูน็อตมันคลายหรือเปล่านะครับ ส่วน feeling ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านุ่มและหนึบมากๆ เพื่อนๆสามารถหารีวิวได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปเลยนะครับสำหรับใครสนใจตัวนี้เรามีทั้งหมด สอง สเปคนะครับ ระบบไฮดรอลิกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท และระบบที่ไม่มีไฮดรอลิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท สนใจตัวไหนสอบถามที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของ YSS ใกล้บ้านได้เลยครับผม